เรื่องจริงจากประสบการณ์จริง เธอไม่ใช่คน แต่ก่อนนั้นผมไม่เชื่อเด็ดขาดว่าผีจะมีอยู่จริงในโลกนี้ ไม่ว่าเพื่อนหรือใครคนใดก็ตาม นำเรื่องผีมาเล่าให้ผมฟัง ผมว่าเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี ก็เพราะว่าผมเกิดมาจนโตไม่เคยเจอผีสักที ย้อนไปเมื่อสมัย 30 ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นป.4 ผมแอบเข้าไปที่หลังเมรุเผาศพอยู่บ่อยๆ หลังเลิกเรียน ก็โรงเรียนของผมมันอยู่ติดกับวัดและผมยังเด็กอยู่ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น ผมชอบแอบมาคนเดียว ไม่อยากชวนเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวมันจะรู้ความลับของผม ยิ่งวันไหนมีการเผาศพแล้วก็ ผมแอบยิ้มอยู่คนเดียวอย่างมีแผน ผมจะเดินโตเตโตเตอยู่แถวบริเวณวัดนั่นแหละ เพื่อรอให้เขาเผาศพเสร็จก่อน รอจนเขาเก็บกระดูกเสร็จ พอไม่มีคน ผมก็แอบย่องเข้าไปคุ้ยหาเศษเหรียญที่เขาเรียกว่าเงินปากผีนั่นแหละ ถึงมันจะดำไปหน่อย ผมก็เอาไปขัดกับทราย เท่านี้ไม่เห็นจะยากอะไร ของหมูหมู มีเงินกินขนมสบายสบาย <laughs> นี่แหละเรื่องวัยเด็กของผม ไหนล่ะผี บรรยากาศหลังเมรุใกล้มืดอย่างนี้ มันน่ากลัวไหมล่ะ แม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ยังไม่กล้าเข้าไปเลยในยามนี้ ถ้าไม่ลืมของจำเป็นเอาไว้ นอกจากสัปเหร่อ ผมทำแบบนี้มาจนเรียนจบป.6 นับว่าจบหลักสูตรของเด็กสมัยนั้น ไม่เรียนต่อด้วย เห็นไหมล่ะ ถ้าผีมีจริง ผมคงต้องเจอบ้างใช่ไหม คนตายที่มาเผา มีทุกรูปแบบ ทั้งตายโหง ตายทั้งกลม ไม่เห็นมาหลอกผมสักที นี่แหละสาเหตุแต่ก่อนที่ผมเชื่อว่าผีไม่มีจริงในโลก แต่แล้ว จนเมื่อผมได้ประสบพบเจอมากับตัวเอง และเป็นวันที่ผมจะต้องลบล้างความคิดของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง ว่าผีมีจริงในโลกนี้ ในโลกนี้มีผีจริงๆ จริงอย่างที่คนเขาว่ากัน ในย่านนี้บ้านเช่ามันช่างหายากหาเย็นซะเหลือเกิน ผมกับลูกน้องอีก5คนเป็นช่างรับเหมาต่อเติมบ้าน และบังเอิญได้งานในย่านนี้ จึงจำเป็นต้องหาบ้านเช่าสักห้องหนึ่ง เพื่อเอาไว้หลับนอนยามเลิกงาน ผมกับลูกน้องขับรถตระเวนหาบ้านเช่าตั้งแต่เช้ายันบ่าย ก็ยังหาไม่ได้กันสักห้องเดียว จนท้องชักเริ่มหิว เลยจอดรถกินก๋วยเตี๋ยวภายในซอยนั้น และแล้วเหมือนสวรรค์มาโปรด ป้าเจ้าของร้านบอกว่า ที่ท้ายซอยนี้ลึกเข้าไปจนสุดซอย มีบ้านว่างอยู่หลังนึง เขาติดป้ายไว้ให้คนเช่าอยู่พอดี แต่ว่ามันออกจะรกร้างไปสักหน่อย สำหรับผมทั้ง6คนไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะเรามีรถยนต์ นับว่าสบายมาก ผมขับรถขับเข้าไปในซอยตามที่ป้าบอก มันเป็นทางลูกรังแคบๆ รถยนต์สวนกันแทบไม่ได้ สองข้างทางเป็นป่ากล้วย บางทีก็เป็นป่ามะพร้าวน้ำหอม ต้นไม้สูงมากนัก บางครั้งก็สลับไปด้วยบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเก่าๆ ที่เขาเลิกทำไปแล้ว ปล่อยทิ้งให้รกร้างว่างเปล่า ยิ่งลึกเข้ามาเรื่อยๆ บ้านผู้คนก็ยิ่งปลูกห่างๆกัน จนในที่สุดก็เหลือโดดเด่นอยู่เพียงหลังเดียว นั่นก็คือบ้านหลังที่พวกผมกำลังจะเข้าไปเช่าอยู่นั่นแหละ มันเป็นบ้านหลังใหญ่2ชั้น เป็นบ้านไม้เก่าแก่ แต่ยังดูแข็งแรง บริเวณรอบๆบ้าน ล้อมไปด้วยป่ากล้วยและป่ามะพร้าว แลดูพิลึก ขนาดกลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้ แล้วกลางคืนล่ะ จะขนาดไหน ห่างจากถนนหลักก็ประมาณกิโลเมตรเห็นจะได้ ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า ไหนป้าคนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่า บ้านหลังนี้ไม่มีใครเคยมาเช่าอยู่เลย แต่ทำไมบริเวณรอบๆบ้านมันช่างสะอาดสะอ้านเสียเหลือเกิน เหมือนมีคนคอยเก็บกวาดอยู่เสมอ ภายในบ้านก็เหมือนมีคนอยู่ ทีแรกผมกะว่าภายในบ้านคงเต็มไปด้วยหยากไย่ใยแมงมุม หรือไม่ก็ฝุ่นหนาเตอะ ต้องทำความสะอาดกันอยู่อีกนาน แต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิด พวกเราสามารถปูเสื่อนอนกันได้เลยว่างั้นเถอะ สงสัยป้าแกโกหกหรือเปล่า หลังจากโทรคุยกับเจ้าของบ้านตามเบอร์ป้ายเช่า ผมก็ตกลงเช่าทันที แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมเขาให้เข้ามาอยู่ได้เลย ไม่ต้องวางค่ามัดจำล่วงหน้า เพราะเจ้าของอยู่ไกลมาก แถมไม่อยู่ฟรี1 เดือนด้วยซ้ำ เจ้าของบ้านทำใจไม่ดีจัง เขาคงจะรวยน่าดู ตามความคิดของผม น้ำประปาก็มีแล้ว ไหลแรงดีด้วย ห้องน้ำก็สะอาด แต่เสียอย่างเดียวไฟฟ้าไม่ติด แย่จัง ก็แน่ละสิ ไม่มีคนอยู่ เขาคงตัดหม้อไปแล้วละ จะเอาไว้ทำไม หลังจากขนสัมภาระเข้ามาในบ้านจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกผมก็ขึ้นไปสำรวจดูชั้นบนของตัวบ้าน ว่าจะพักชั้นไหนดี ชั้นบนของบ้านก็ช่างสะอาดเหมือนชั้นล่าง เหมือนมีคนมาคอยทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ แต่ว่าบริเวณเสาต้นหนึ่ง ทางทิศตะวันตกของบ้าน มันเหมือนมีน้ำมันไหลเยิ้มซึมมาตลอดเวลา กลิ่นก็พิลึกน่าดู เหม็นๆ หอมๆ อย่างไรบอกไม่ถูก แถมยังมีโต๊ะเครื่องแป้งของผู้หญิง มีกระจกบานใหญ่ และของใช้ผู้หญิงสารพัด มีพวงมาลัยแห้งพวงใหญ่โอบล้อมต้นเสาอยู่ พร้อมผ้าแพรสีต่างๆ พันรอบต้นเสาด้วย พวกผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ผมเคยเห็นแต่อยู่ตามต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หรือตามต้นตะเคียนเท่านั้น แต่เสาบ้านก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ โอ้ แม่เจ้าโว้ย ในใจผมนึก นี่กระมังที่เขาเรียกว่า เสาตกน้ำมัน เสาตกน้ำมัน คืนนั้นหลังจากจัดการกับอาหารมื้อเย็นที่สั่งมาจากร้านป้าแล้ว พวกเราก็ตกลงกันว่าจะพากันนอนที่ชั้นล่างนี้แหละ คงไม่มีใครที่จะกล้าไปนอนชั้นบนหรอก ไม่รู้ว่าเฮี้ยนหรือเปล่า แถมยังมีกลิ่นแปลกๆอีก กลิ่นเหมือนมะลิปนดอกพิกุล บางครั้งก็หอมเย็นๆ เหมือนกลิ่นกำยาน บางครั้งก็เหม็นเน่าสาบสาง เหมือนซากศพ จนนึกสะอิดสะเอียน พวกเราทั้งหกคน เมื่อหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย เพราะเหนื่อยล้ามาทั้งวัน จนลืมจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางให้ถูกต้องเสียก่อน นานแค่ไหนไม่รู้ ผมดันปวดฉี่ขึ้นมา จึงลุกขึ้นไปยืนฉี่ข้างนอกบ้าน พอกลับมาจะนอนต่อ ผมได้กลิ่นหอม เย็นๆ มันหอมแบบบรรยายไม่ถูก รับรองว่ากลิ่นแบบนี้ ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยได้สัมผัสที่ไหนมาก่อนเลย กลิ่นมันโชยลงมาจากชั้นบนของบ้าน พร้อมกับมีเสียงเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่ เสียงดัง ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ผมมองขึ้นไปตามช่องบันได รู้สึกว่าจะมีแสงเทียนลอด ส่องลงมาจากชั้นบนของบ้าน ผมมองดูลูกน้องแต่ละคนก็เห็นว่าหลับเป็นตาย เพื่อความแน่ใจ ผมนับดูทุกคนที่นอนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ครบทั้งห้าคน และแล้วใครล่ะ จะพิเรนทร์ขึ้นไปทำอะไรอยู่ชั้นบน ก็บอกแล้วไงว่าผมเป็นคนไม่กลัวผี มันต้องพิสูจน์กันหน่อย ถ้าจะมีใครขึ้นไปบนนั้น อย่างน้อยเขาจะต้องปลุกพวกเรา อีกอย่างทั้งห้าคนเล่นนอนขวางกระไดทางขึ้นขนาดนั้น ถ้าเป็นคนคงขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ ครั้นจะปลุกลูกน้องขึ้นไปเป็นเพื่อนก็เกรงใจมัน คนกำลังหลับอยู่ ผมตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน จะต้องสะสางความสงสัยนี้ให้กระจ่าง ถ้าเป็นผี งานนี้ผมจะได้รู้ว่าหน้าตาผีเป็นอย่างไร ผมค่อยๆค่อยๆย่องบันไดไปอย่างเงียบที่สุด และแล้วภาพที่ปรากฏตรงหน้าของผม ผมขยี้ตาตั้งหลายหน เพราะผมเห็นมัน ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังมาทางผม เธอกำลังหวีผมอันยาวสลวยอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ท่ามกลางแสงเทียน เธอแต่งชุดไทยสบายเฉียงสีเขียว มีดอกไม้แห้งเหี่ยวทัดอยู่ที่หูด้านซ้าย ตอนนั้นผมตะลึงนะจังงัง คนอะไรมองดูข้างหลังยังสวยขนาดนี้ เกิดมายังไม่เคยเห็นใครงามเช่นนี้มาก่อนเลย ผมพยายามมองฝ่าแสงเทียนไปที่กระจก เพื่อดูใบหน้าของหล่อนให้ชัดๆ โอ้ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ใบหน้ารูปไข่ ริมฝีปากแดงระเรื่อรับกับใบหน้า แบบสมส่วนไม่มีที่ติแม้แต่น้อย จมูกโด่งนัยน์ตาดำ ขนตางอนยาว ผิวขาวนวล นวลจนซีด แต่ดูแล้วเหมือนคนเศร้าๆ เหงาๆว้าเหว่ยังไงพิกล เหมือนเธอจะรู้ว่าผมกำลังแอบมองอยู่ เธอจึงส่งยิ้มให้ผมในกระจก ผมเคลิ้มไปในรอยยิ้มอันแสนเศร้าของเธอไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เหมือนดังถูกมนต์สะกด เหมือนเธอให้ผมอยู่นิ่งๆ ห้ามส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น สักพักใหญ่ๆ เธอก็ค่อยๆ ค่อยๆลุกขึ้นจากโต๊ะเครื่องแป้ง แถมยังหันมาส่งยิ้มอำลาให้ผม ก่อนที่หล่อนจะเดินหายเข้าไปในเสาตกน้ำมันต้นนั้น หลายเดือนทีเดียว ที่ผมได้แต่พร่ำเพ้อถึงแต่เธอคน เหมือนเป็นคนเสียสติ กว่าจะกลับมาเป็นคนปกติได้เหมือนเดิม หมดน้ำมนต์ไปหลายวัดเลยทีเดียว เข็ดจนตายไม่เอาอีกแล้ว สิ่งที่ผมเห็น ท่านผู้อ่านคิดว่ามันเป็นผีหรือไม่ก็ตาม แต่ผมยืนยันได้ว่า เธอไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน <laughs>